สวัสดีครับ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่บึงกาฬครับ วันนี้เราก็จะพาท่านมาเตรียมบูรณะหรือว่าเตรียมฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากที่มีฝนตกมานาน หลายวันเสร็จแล้ว บางต้นอาจจะมีสภาพลักษณะใบเก่าใบแก่ร่วงลงมาแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อระบบรากเหล่านี้นะครับสัญญาณก็หมายความว่าบางทีรากเขาอาจจะอ่อนแอมีเชื้อมาจ้องทำลายเขา ช่วงนี้เราสิ่งที่เราจะเอามาช่วยบูรณะนั่นก็คือตัวนี้ครับ นี่ก็คือเชื้อราเขียวที่เราทำการเพาะไว้หลายวันแล้วเราก็เอามาละลายละลายละลายในน้ำนะครับเสร็จแล้วเราก็กรองเอาน้ำนี้มา แล้วเราก็ทำการพ่นพ่นให้ทั่วเลยนะครับพ่นทั้งทางดินทางกิ่งทางต้นทางใบนะครับเชื้อเหล่านี้ก็จะไปสถิตอยู่ตามใบตามกิ่ง ตามลำต้นแล้วก็ตามทางดินแล้วเขาก็จะทำงานให้เราตลอดทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นการยับยั้งเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อให้รากระบบรากระบบดินนั้นทำงานได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ทุเรียนเรากำลังอ่อนแอครับเราก็ต้องหาทางช่วยเหลืออย่างน้อยก็ยับยั้งได้บรรเทาได้นะครับ